ใครทำอะไร ต่อยเลยต่อยเลย
โอ้ย โอ้ป๊าป๊าเจ็บเหรอ ฮะ
ขา
อะไรนะ
ดูไหน
ไปดูดูไปดู
ทับนอนกับป๊าป๊าไหม
ขา
นอนไหนนอนไหนไปเอาผ้าห่มป๊าป๊ามา
ขา
ทำไม
ก่อน
ดูไหน
เสียงแหบๆอ่ะ
ไหนไปเอาผ้าห่มป๊าป๊าส่งผ้า
ดู ไหน
ไปเอาผ้าห่มป๊าป๊า
ขาดู
ไปเอาผ้าห่มป๊าไปเอาผ้าห่มป๊าป๊ามาก่อนปะล่ะ นี่อยู่ไหนผ้าห่มป๊าป๊า
อ่ะนำทับนอนกับป๊าป๊าไป นี่ผ้าห่มนำทับเอาไป
นอนกับป๊าป๊ามาเนี่ยเอา
ไปผ้าห่มนำทับทับนอนนี่ไหมนอนข้างล่างไหม นอนข้างล่างไหม
นอนไหน
เอาฉายอะไรออกก่อนหน่อย
แม่มาตรงนี้
นอนดีๆอ่ะเอาหมอนอยู่ไหน
อาศัยมาตรงนี้
หมอนลูกอยู่ไหน
เอานอนไหน
อ่ะนอนดีๆแม่จะปิดไฟแล้วนะมันมืดดึกแล้วนะคะ
เอาแม่ปิดไฟเร็วๆ พระจันทร์ก็นอนแล้วนุ
ดึกแล้วนะคะ
เร็วๆ
เอาหน่อยที่นอนลูกจัดที่นอนให้ลูกสิ
นอนเลย
เอาหมอนให้ลูกด้วย
เอาหมอนทับอยู่ไหน ฮะ
ดูนี่อยู่ข้างบน
อยู่ไหน
ดูข้างบน
อยู่ข้างบนแล้วน้องทับมันจะนอนกับป๊าป๊าปะเนี่ย
นอนข้างมาเอาหมอนข้างๆวางให้เขา
ฮะ
แม่บอลนั้นครับ
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าเอาหมอนให้นี่ ฮะ
คือไม่
เอานี่หมอนโลมาเนี่ยเอา
นั่นในดีเลเซ
นำทับโล
ไหนที่เลเซ
นี่ ยี่มาเลย
นำทับโลมาเอา
เลเซที่ไหน
แม่มาเล็กลงแล้ว
เขาเรียกอะไรนะเซนโมเฮดไม่ใช่เหรอลูก
ฮัลโหลเฮด
ครับ
แม่คุณแม่มาเล็กลงแล้ว
ไหน
นี่มาเล็ก
แล้วลงแล้วยิงเลยยิงเลยปล่อย
ปิดไฟเบ้าป้าพาปิด
ปล่อยแสง
มันตัวใหญ่แล้ว
หื
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
ปิดไฟเบ้า
ตัวใหญ่แล้ว
คุณแม่มาเล็กลงนะ เล็กลง
ไม่ใช่ป้าป้าถามปิดไฟเบ้า
เอ้ยคุณแม่
ครับ
เอ้ยมันเล็กลงแล้วเดี๋ยวทิ้งเลย
เอาโยนไปทำไมไปเก็บมาไป
เอาป้าป้ายกรองเท้าไปปิดไฟปะล่ะ
ไปเก็บมาไป
ปิดไฟ
ไปเก็บบอลมาไป เร็ว
ดูเลโก้
เลโก้ใคร
เอ้ยไม่มีทางเดินเลย
ฮะ
ไม่มีทางนอนเลย
ไม่มีทางนอนเลย
เอ้ยอาจารย์ เราพี่ด้วยพี่เดิน
อะไรพี่จะเดินไปไหน
ครับ ว่าจะหลบ
เอานำทัพก็เดินมาฝั่งนี้ดิ
พี่จะไปไหน
แม่เดินข้างนี้
พี่นำทัพมาฝั่งนี้เลย
พี่จะทำอะไร เอาที่นอนเอาที่นอน
เอาจะนอนกับป๊าป๊าปะล่ะ
โอ้ยนอนดีๆเอาผ้าห่ม
อุ๊บ
คุณแม่เข้ามาทำไม
หัวทางนี้ลุกขึ้น
คุณไหนป๊าป๊านอนแล้วนะ
ลุกนอนดีๆแม่จะเอาที่นอนให้
บ้าน
ฮะ
ตรงไหน
ป๊าป๊านอนข้างล่าง
มาทำนานไหน
นอนข้างล่างตรงนี้ไง
อันทำนานไหน
นอนกับป๊าป๊าปะล่ะ
ทับจะนอนข้างบนหรือจะนอนกับป๊าป๊า
เราจะบ้าก็ได้
ฮะ
บ้าก็ได้
นอนกับป๊าป๊า
แม่ปิดไฟ
ไม่นอนกับแม่เหรอ
ใช่
เอามาเร็วมานอนกับป๊าป๊ามา
อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
เอาหมอนข้างมาด้วยนะ
อันนี้ของใคร
เอาหมอน
ป้าจันของป้าจันลูก
ของอาจารย์คง
พี่นะครับเอาหมอนข้างมาด้วยดิ
ไม่เอาไปเล่นนะเดี๋ยวหายนะ
เอา
เอาไปให้ป๊าป๊า
เอาไปให้
ป้าเดี๋ยวให้ป๊าป๊าได้ไงโอ้ติดโอ้ติดโอ้ติด
พี่นะครับเอาหมอน
ของป้าจะเอาไปให้ป๊าป๊า
ไม่ใช่หมอน
ไปเอาใส่ของป้ามา
หมอนข้างหมอนข้าง
ของป้าของป้า
เอาที่ชาร์จแบตไปที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของป๊าป๊านี่ของป๊าป๊าอยู่นี่ อันนั้นของป้าจันเอาไปคืนก่อนไป เอาหมอนมาเอาหมอนมา
เนียน
หมอนข้างอยู่นู่นหมอนข้างของป้าเอามา หมอนข้างนู่นหมอนนู่นหลังพัดลมนู่นนู่น
ที่ต่อย
ที่ต่อยไหมที่ต่อยมวยมา
อันนี้ชื่อ ที่ต่อย ต่อยต่อย คุณแม่
ครับ
คุณป้า
ครับ
ต่อย
เอาต่อย โอ้โห โอ้โห
ตีเข่าด้วยสิตี
โอ้
ตี
เตะโอ้ ต่อย
แรงแรงเลย
ต่อยด้วยดิ
เตะแรงแรงเลย
โอ้แรงมากเลย
ถีบเลยถีบเลย
โอ้หล่นหล่น โอ้หล่นหาป้าป้าเลย
ป้า
ครับ
เตะไหม
เอาเตะเตะไหม
พอแล้วนอนได้
โอเคเอาปิดไฟนอนป้าป้าปิดไฟนอนนะ
ได้แล้ว
มาเล่นเล่นไหม
ฮะ
อีกทีอีกที
อีกทีหนึ่งอ่ะ โอ้ แรงจังโอ้ แรงมากเลย เอาโอเคนอนนอน โอ๊ย good night good night ก่อนเลยฝันดีเลย bye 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 ก่อนเลย bye bye จุ๊บจุ๊บ โอเค good night บอกก่อนเร็ว good night
ตุ้ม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 
good night ก่อน
มาห้องป๊าป๊า
โอเค